ถ้าเอาหลักการมาว่าเขาผิดเพราะอะไร ถ้าหาคำตอบได้ว่า เขาผิดเพราะอะไรอ่ะดิฉันอาจจะฟังคุณนะถ้าสมมุติว่าคุณหายผลว่า เฮ้ยไม่ได้ผิด แบบเนี้ยผิดเพราะ <laughs> คำถามคือผิดเพราะเอาก็ว่ากันเอาเหตุผลมาว่ากันว่าผิดเพราะอะไรถ้าว่าเขาว่า รับไม่ได้สอนธรรมะแต่เดี๋ยวนี้มาทำธุรกิจขายของโน่นนี่นั่น ฟังธรรมะคนติดตามเยอะ ใช่ไหม มีคน อยากไปฟังธรรมอยากไปหาไปปฏิบัติธรรมด้วยคุณทุกอย่างมันไปไม่พ้นเรื่องของเงินนะในโลกทุนนิยมเนี่ยแต่ขอให้เป็นทุนนิยมที่มันอยู่บนหลักการของความถูกต้องไม่ผิดกฎหมายเป็นสัมมาอาชีวะมันได้หมด นะ วัดคุณไปดูเถอะวัดให้ต่อให้แบบว่าเป็นวัดที่อ้างว่าเนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็ต้องใช้จากเงินบริจาคในการสร้างทั้งนั้นนะ แต่พระท่านไม่ต้องทำงานไงเพราะว่ามีชาวบ้านไปถวายอยู่แล้วจะสร้างวัดใหญ่โตเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ามันมีคนประวารณาพร้อมบริจาคทรัพย์เพื่อสร้าง คุณไปดูเหอะวัดต่อให้เป็นวัดที่บอกว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมที่คนรู้จักในระดับประเทศนะที่คนไปปฏิบัติธรรมกันไปเข้าคอร์สวิปัสสนากันอะไรกันนะสร้างอาคารเนี่ยคุณคิดว่าเอาอะไรสร้างนะเงินทั้งนั้นนะ เงินทั้งนั้น แต่อย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยคนบีบแกทุกทางเลย คนบีบแกทุกทางเลย รับบริจาคแกก็ไม่ทำเพราะแกกลัวเดือดร้อน แกก็ต้องขายของนี่แหละแล้วก็คุณก็ไปอุดหนุนของแกแล้วเงินส่วนหนึ่งแกก็ปันมาเพื่อประโยชน์นี่แหละมาทำที่บ้านแกให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่มันกว้างขึ้นรองรับคนได้เยอะขึ้นมาห้องน้ำห้องท่าไม่พอคนจะขับถ่ายฉี่เยี่ยวไม่พอก็สร้างห้องน้ำให้อีก เหรอแล้วมันไม่ได้เหรอ มันไม่ได้เหรอ หรือยังไงอ่ะก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้นะนี่ไม่ได้เข้าข้างแต่ว่าก็ต้องคิดไปต่อไปว่าเอา แล้วไม่ให้เขาทำแบบนี้แล้วจะให้เขาทำยังไง มีคนบอกว่าผมเองคิดว่าหากผมถึงจุดที่สื่อหรือสอนแล้วไม่น่าจะหวังลาภยศเขาไม่ได้หวังยศ เขาไม่ได้มียศนะคนเรียกเขาไอ้ก็มีเยอะแยะเขาเป็นนายเบียร์นะในบัตรประชาชนเขาเป็นนายเบียร์เขามียศอะไรอ่ะ เขาเป็นพลตำรวจเบียร์อย่างนี้เหรอ ฮะหรือเขาเป็นพลเอกเบียร์ หรือว่าเขาเป็นอะไร ฮะพนะท่านเบียร์อย่างเงี้ยเหรอเขาก็นายเบียร์ดิฉันก็นายไพวันไม่ได้มียศนะเขามียศอะไรอ่ะ เขามียศอะไร แกมียศอะไรอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรแกก็นายเบียร์ แกไม่ได้มียศ แกมียศอะไร ไม่ได้มียศก็นายเบียร์นายไพวันนายเบียร์นายไพวัน ไม่เข้าใจ เขาก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้จริงๆเขาก็อยากจะไปบวชแต่เขาบวชไม่ได้แล้วให้เขาทำยังไง เขาก็อยากไปบวชแล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอกถ้าสมมติว่าเขาสะสางอะไรเสร็จแล้ว ถ้าเขายกเลิกแล้วไม่บวชแล้วอะไรก็ว่าไปใจเขาก็น้อมไปในการบรรพชานั่นแหละเขาอยากจะบวชแต่เขาบวชไม่ได้ ก็เขาบวชไม่ได้ ถ้าเขาไปบวชแล้วเขายังมานั่งขายของเนี่ยมึงด่าไปเลยเดี๋ยวช่วยด่าด้วย มานั่งขายน้ำพริกทุกวันอย่างเงี้ย แต่นี้เขาบวชไม่ได้แล้วให้เขาทำไง คำถาม ก็เขาบวชไม่ได้ แล้วจะให้เขาอะไรสอนธรรมะเฉยๆแล้วเงินค่าน้ำค่าไฟบ้านเขาล่ะ เห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าในทางนึงอยากให้เขาสอนธรรมะให้เขาพูดธรรมะให้คนปฏิบัติธรรมแล้วมึงก็กรูกันไปบ้านเขาอย่างเงี้ยแล้วไม่ให้เขาขายของแล้วค่าน้ำค่าไฟล่ะมึงจะให้เขาทำไมขอทานเอาเหรอ พอเดี๋ยวเขาขอทานก็ว่าเขาอีก ให้เขาขอทานเหรอคะไม่ให้เขาขายของ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟเอ่ยค่า อะไรอะเยอะแยะมากมายที่เลี้ยงคนอีกอะไรอีกเอาที่ไหนจ่ายล่ะ เอาที่ไหนจ่ายล่ะใครมาจ่ายให้อ่ะเขาไม่ได้เป็นพระนี่ ก็เห็นแก่ตัวไปไหม ถ้าไม่ให้เขาขายของทำมาหากิน <laughs> โอ้ยงงไปหมดดิฉันไม่เข้าใจอ่ะ อ่ะก็งงได้ใช่เขาทำยังไงล่ะ งั้นก็ไปแนะนำเขาไปแนะนำเขาเลยว่าให้เขาทำยังไงคุณก็ไปรับผิดชอบแทนเขาว่าเอางี้เลย อาจารย์ไม่ต้องขายของแล้วรับไม่ได้ ไม่ได้เป็นอาจารย์สอนธรรมอย่ามายึดติดกับลาภยศอยู่ไม่เอา มันดูไม่เหมาะใส่ชุดขาวมานั่งขายน้ำพริกอยู่แบบนี้ มันไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่เหมาะเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองทุกอย่างอาจารย์จะได้หมด อาจารย์จะได้ไม่ต้องมาแบบทำแบบนี้ ผมประวนาเลย ค่าไฟค่าใช้จ่ายทุกอย่างบ้านอาจารย์ผมออกให้หมดทุกบาททุกสตางค์ อาจารย์ไม่ต้องมาเหนื่อยเก็บเสียงไว้เฉพาะสอนธรรมพอไม่ต้องมา ตะเบงเสียงขายของทุกอย่างเดี๋ยวประวารณาออกให้หมด support ขอเพียงแต่อาจารย์เอ่ยปากมา กูว่าอาจารย์เขาเอานะ <laughs> จะได้เหนื่อยน้อยลง <laughs> ถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันบอกโอเคกูไม่ขายแล้วกูก็ไม่ได้อยากขายคิดว่าขายของมันสบายเหรอมันเหนื่อยจะตายห่า เหนื่อยจะตายห่าขายของอ่ะคิดว่ามันสบายเหรอ